ฮัลโหลสวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม FireSurvival นะครับผมเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดในตึกที่กำลังไหม้อยู่นะครับ เขาเรื่องแบบรวดเร็ว แล้วก็มีโน้ตด้วย โน้ตนะครับ Office door is locked ห้องออฟฟิศมันล็อกนะครับให้หากุญแจนะครับเอาไปไขแล้วก็มี flashlight ด้วยนะครับโอเค Pick up paper แล้วก็ look around โอเคครับ แล้วไงต่อ แล้วก็อ๋ออันนี้หาของ นี่หรือเปล่าที่มันบอกว่ามีกุญแจแล้วก็ไฟฉายเนี่ย นี่ไงไฟฉายครับ โอเคแล้วก็กุญแจแต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะมีไฟไหม้เลยนะ คือแบบถ้าไหม้จริงแล้วมันจะไหม้อะไรวะเนี่ยมันไหม้อิฐปูนเหรอ อันนี้ is jam ประตูแจมนะครับงั้นก็ต้องประตูนี้แหละกดชิปเพื่อวิ่งโอเค กดแท็บเพื่อเปิด inventory the key อ๋อเฮ้ยมีการเปิดช่องเก็บของได้ด้วยนะครับ แสดงว่ามีของให้โดแน่นอน อร่อยครับแล้วก็ใช้กุญแจเหรออ๋อนี่กด use ได้แล้ว แล้วก็กด shift sprint วิ่งนะครับทางเดินโล่งมากที่ทำงานอะไรวะเนี่ย สวัสดีกล้องอุ้ย เชี่ย เมื่อกี้เสียงอะไรวะมึงก่อการร้ายเลยเสียงปืนยิงปรังปรังเฮ้ยแต่ว่ามีเสียงไฟไหม้เลยครับอันนี้เขาบอกว่าให้วิ่งนะครับให้วิ่งแล้วก็คลิกเมาส์ขวาเพื่อทำการวิ่งชนพุ่งประตูนี่ไง อ้าวไอแล้วก็แค่ try to survival เริ่มได้โอ้โหมึงเริ่มมาจะค่ะ มึงแข่งเกมแต่ไม่ใช่ว้าว ชิบหายแล้วไอ้นี่เป็นทางอ๋อเก็บได้นะครับกดแถบนี่ไงมีอยู่ต่อแป๊บนึง กระดาษโน้ต มันดูได้นะแต่ว่าเราอ่านไปแล้วมัน ธรรมดาทิ้งเลยละกันผมว่า มันไม่น่าใช้ทำอะไรแล้วแหละ โอเค ไฟไหม้แป๊บหนึ่งครับเราถือไอ้นี่ดีกว่าทาง ขอกแขกขอกแขกกูจะตายเหลวโอ้ยเดี๋ยวนะ หลบซ้ายก่อนอะไรเนี่ย เดี๋ยวโอ้ยใช้ไฟฉายดีกว่า อะไรอ่ะเก็บไม่ได้นะอ๋อปากกาเมจิก เฮ้ยเปิด โอ้ยร้อนร้อนดังกับไฟโย่ แล้วอยู่ๆมันก็ไฟไหม้เลยเนี่ยนะ exit อันนี้ทางออกนะครับโอเคเราออกทางนี้ก่อน เริ่มหน้าแดงเว้ยมันมีหลอดเลือดด้วยเหรอ ตัวเรานี้ไม่รู้เหมือนกันนะอ้าว กระจกหรอกเหรอ มึงใส่มากเลยกระจกนี้ มองแทบไม่ออกครับ อันนี้คือน่าจะให้เราหาทางออกไปครับแต่ว่าไม่รู้ทางออกทางไหนแล้วก็ ต้องหาของด้วยผมว่านะต้องหาของเฮ้ยอะไรขวดน้ำเหรอ เฮ้ยเก็บได้อุ้ยตายตายตายมีกล่อง first aid ด้วย ยาหิวแน่นอนนะครับก็แน่ดิมึงจะไปทำอะไร เจอน้ำเยอะครับแล้วพวกนี้เก็บเลยอ้าว เก็บไม่ได้แล้ว ช่องมันไอ้นั่นมันลก ย้ายไม่ได้ด้วย งั้นน้ำทำอะไรดื่มเหรอ ไม่น่าใช่นะ อ๋อเอามารดตัวนะครับตอนแรกนึกเอามาดื่ม <laughs> แกก่อยอากาศมันร้อน เนอะมันใช้รดตัวเรานี่เองครับ แน่นอนครับนี่คือหลักการ survival เอาชีวิตรอดใน เหตุไฟไหม้นะครับตรงนั้นก็มีน้ำครับ แม่ อยากเอานะแต่กล่อง first aid ย้ายได้ไหมเนี่ย move ได้ โอเคกดย้ายแล้วก็เก็บขวดนี่กูต้องเสี่ยงตายเพื่อขวดเดียว <laughs> มันต้องดับเพลิงก่อนตรงนี้ ฉีดชิวชิว นี่แน่ เสี่ยงตายเพื่อขวดน้ำขวดเดียว เฮ้ยเก็บแล้วเข้าได้มาแล้วน้ำ ตรงนี้เหมือนจะไม่ใช่ทางออกนะมันรู้สึกว่าจะไม่ฟาร์มของเฉยๆโอ้โห กูเกือบตายกับขวดน้ำขวดเดียว ต้องออกต้องหาทางอื่น ตรงนี้ผมว่าไปได้นะไปทัวร์นรกแน่นอน ไปได้ <laughs> ตัวตาย ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยไอคอกแคกกูจะตายแล้ว ห้องนี้เหมือนจะไปต่อไม่น่าจะได้เลยนะผมว่าเขาว่านะถ้าเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยห้ามเราใช้ลิฟต์เด็ดขาดเลยนะครับห้ามใช้เลยแหละเพราะฉะนั้นเราเจอลิฟต์เราจะไม่ใช้นะครับ เว้นแต่ว่าอยากจะตายก็ค่อยใช้แล้วกันว่าแต่ โอ้ยเฮ้ยวิ่งฝ่าไปเลยโอ้ยโอ้ยไฟลวกไฟลวก โอ้ยเฮ้ยเจอถัง แป๊บหนึ่งตรงนี้มีประตู ไปได้ไหมเนี่ยรดน้ำก่อนร้อนรดน้ำใส่ตัวเอง <laughs> อากาศมันร้อนแล้วก็เหมือนจอมันจะเริ่มหายแดงนี่ไงครับตรงนี้มันมีประตูด้วย แสดงว่าไปได้ โอเค แต่ว่าตรงนั้นมันมีถังด้วยว่าอีกหนึ่งถังนั่นนะครับผมว่าน่าจะ ถังมันน่าจะมีวันหมดแน่ๆเลยเก็บไปก่อนโอเค ไปต่อครับถังนี้แหละ ต้องดูดีๆด้วยเพราะของไม่เนียนบอกเลย background อันนี้เปิด โอ้ยหนักหนัก อาการหนักห้องนี้ เฮ้ยเก๊ค้นได้ครับ มีอะไรไหม เฮ้ยหน้ากากเย็ดดูหน้ากากกันแก๊สครับหน้ากากอยู่ในบริษัทเหรอใครมันจะก่อการร้ายวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงวิ่งออกก่อนหาทางออก ตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้มีกระเป๋าค้นได้ไม่มี item สามารถค้นตู้กับค้นกระเป๋าได้ด้วยอันนี้เกะค้นได้ป่ะ อ้าวค้นได้ด้วยเหรอ เฮ้ยคนเยอะไปหรือเอ้ยอะไรอะ นี่คืออะไรอ๋อน่าจะเป็นไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าตัวฟิลเตอร์ เป็นหน้ากากฟิลเตอร์นี่ไง mask filter แป๊บนึงใส่หน้ากากเลยแล้วกัน เฮ้ยผมว่ามัน ต้องใช้อะไร <laughs> มันบอกกูไอขนาดนี้กูจะไอออกเป็นเลือดแล้วมึงใช้เถอะ ได้ผมใช้ก็ได้คือตอนแรกผมว่าจะใช้ตอนจำเป็นนะแต่ว่ามันต้องใช้แหละตรงนี้เหมือนไฟแม่งแรงว่ะต้องฉีด ดับ ออกไปเพราะว่าถังเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีวันหมดครับบอกเลยถ้าเกิดมันมีมาให้เยอะแยะแบบนี้ อุ้ยมืดเว้ยตรงนี้ ไฟฉายแป๊บ ตรงนี้มีคนไหมมีกระเป๋า ค้นไม่ได้ไฟลุกอยู่ Gas is out อ้าวแก๊สเกลี้ยงวิ ผมว่าแก๊สนี่ คือหน้ากากกันแก๊สนี่มันหมดไวมากเลยนะผมว่า เราต้องเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นเนี่ย กระเป๋า take it more out ค้นไม่ได้เฮ้ยเจอยา first aid แป๊บหนึ่งต้องใช้ได้ไรนี่ใช้เลยเราอาจจะเลือดลดอยู่อาจจะโดนแผลไฟลวกผู้พอง ใช้ก่อนนี่เก็บมาหนึ่งโอเค ได้มาแล้ว กูจะไม่ตายที่นี่ <laughs> กูจะต้องหาทางออกจากตึกบ้าๆนี่ได้ ตึกบ้าอะไรก็ไม่รู้มีอ้าวเอ้ยต้องพุ่งชนนี่แน่ นะครับอย่าลืมว่ามันมีการวิ่งพุ่งชนด้วย ถ้าเกิดเราเจอประตูล็อกผมบอกเลยว่าไฟไหม้แบบนี้เนี่ยไม่เที่ยวมาหากุญแจอยู่หรอกตายฮะพอดี อะไรพังได้ก็พังไปเลยครับ โอเคตรงนี้เหมือนเป็นที่โล่งแฮะไอ้ห้องคุ้นๆนั่นเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีน้ำนี่ผมบอกเลยว่าของสำคัญมากครับ เพราะว่า มันทำให้เรานี่ไม่ร้อนไม่ไอด้วยเผลอๆขอกแขกขอกแขก นี่ไงวิ่งผ่านได้เลย อากาศ โอเคตรงนี้มีประตู วิ่งออก exit exit มึงหลอกลวงมากกูเจอ exit มา 7-8 ประตูแล้วทางออกจริงๆอยู่ทางไหนเนี่ยแล้วนี่มันตึกเชี่ยอะไรกว้างมากเลยเหรอ ปกติมันต้องมีบันไดทางลงทางเดียวรู้เรื่องแต่นี่ไม่ครับพอมาทางออกปุ๊บแล้วเจอทางแยกอีกพอออกปุ๊บแล้วเจอทางแยกอีกมึงเอาป้าย exit ออกไปเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวแม่งเจออีกแบบ exit เฮ้ยตรงนู้นไฟลุกตรงนี้มีขวด ทิ้งอะไรดีวะเนี่ยลำบากใจคือช่องมันเก็บได้น้อยมากอุ้ยไอผมว่าต้องใช้น้ำแหละอ่ะ ต้องใช้ไปก่อนแล้วก็เจอเก็บ อ่ะมันต้องเก็บบอกเลย น้ำนี่สำคัญ ตรงนี้อ้าว มาให้ฟาร์มเฉยๆหรอกเหรอ นึกว่าทางออกโอเคมันไม่ใช่ <laughs> มันจะออกทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไอ้นั่นมันตัวกรองอากาศ แป๊บหนึ่งใช้ไอ้นี่ก่อน use ใส่ ตัวกรองอากาศแล้วไฟไหม้แบบนั้นมันจะเสียอย่างวะนั่นโอเค mask is not on ดับก่อนตรงนี้เอ้ย กูจะเอาไอ้นี่ตัวฟิลเตอร์ โอ้ไอจะตายแล้ว เก็บ เอ้ย อุ้ยเดี๋ยวอาการพร่ามัวชิบหายแล้ว first aid ใช้ก่อน ผมว่าอาการน่าจะแย่โอเค แล้วก็ใส่หน้ากากครับ ไอมาแบบนี้นี่คืออาการพร่ามัวเนี่ยผมว่ามันน่าจะใกล้เดี้ยงเลยนะน่าจะใกล้ๆนะประมาณเกือบๆแล้วอีกนิดนึงกูจะตายแล้วนะ ห้องนี้แม่งห้องฟาร์มของแวบ ชิบหาย อ้าวแล้วห้องทางออก คุณหลอกดาว exit หลอกลวงเฮ้ยทางนี้ล่ะ ทางนี้ผมว่าตายแน่นอนนะไปนี่กูตายแน่ๆเลย นี่ไงตรงนี้ก็มีประตู ชีตโอ้โหไฟลุกแบบนี้ เปิด เปิด เปิดเปิดมองไม่เห็น เปิดวิ่งพุ่งชนแม่งเลยกระแทกนี่แน่ไม่ยอมเปิดให้กูต้องทำลายทรัพย์สินบริษัทแต่ช่างแม่งมันจะพังแล้ว โอเคเปิดเฮ้ย เฮ้ยบันไดหนีไฟหรือเปล่า รอดแล้วแม่งถอดออกก่อนเปลืองเปลืองเปลือง มันยิ่งใช้แล้วหมดไวซะด้วย โอเค ตรงนี้นะครับexit เฮ้ยนี่ทางออกแล้วเหรอ ประตูมันดูแปลกๆนะ อ้าวล็อก วิ่งชน Don't seem to work อ้าว โอ้ยมันไม่พัง เฮ้ย มันไม่พังครับไอประตูเชี่ยดิ ไม่น่าใช่ทางนี้ว่าผมว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกลับขึ้นไปก่อน คือทางเนี่ยมันมีอยู่หลายทางนะ แล้วฉันเลือกทางไหนได้ไหมมีลิฟต์ครับ ติ้งตองกดได้ไหม กดได้นะแต่น่าจะ ตายห่าแน่นอน ตรงนี้ มีประตูอีกไหมเนี่ยทางออก ประตูไม่มีว่ะครับชิปหายแล้ว ไม่มีทางว่ะตรงนี้ไม่มีอีกแล้ว Water down น้ำแห้งแล้ว ตรงนี้คือพื้นที่ที่ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยสุดเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเราต้องห้ามเข้าใกล้ จุดที่ว่าเราไอแอบ คือควันเยอะแล้วเรานี่ไงอาการจะตาลายต้องใส่หน้ากากตรงนี้เริ่มควันเยอะ ต้องใช้ แล้วนี่ไงเริ่มอาการตาลายแล้ว อาการมันแบบกูจะไปแล้วนะ <laughs> เฮ้ยอะไรอะอ๋อปากกาเมจิก เชี่ย ประตูทางออกอันนี้กลับมาทางเดิมแล้ว ประตูทางออกโอ้ยตรงนี้เกะ ค้นไปแล้วไอ้เกะตรงนี้ ชิบหายแล้ว คือประตูทางออกด้านล่างเรามันออกไปไม่ได้ ไอ้นั่นก็ตู้มันไม่ใช่ ค่อยๆหายใจนะอากาศยิ่งมีน้อยๆหายากด้วยของแรด้วยแหละออกซิเจนเนี่ยตรงนี้ค้นได้ไหมค้นได้ เยี่ยม เจอโอ้กูไม่เอาแล้วเต็มแล้ว ค้นโอ้โห เจอสองอันเลยเอาไม่ได้เลยครับช่องมันเต็ม นี่เนี่ยวิ่งฝ่าเลย โอ้ร้อนดังกับไฟโย แสบมาแล้วใช้ก่อน กูตายได้เลย แล้วประตูทางออกมันไม่มีแล้วครับโอ้ยไฟลวกไฟลวกไฟลวก ตรงนี้ค้น เอ้ยต้องกลับทางเก่าก่อนเฮ้ยเจอ first aid เยี่ยม โอ้โห นานๆถึงจะเจอจริงๆก็เจอเยอะอยู่แหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ครับมันใช้แล้วมันหมดเลยไง คือ first aid ปกติมึงต้องมีแบบสำรองอะไรอย่างงี้สิ อันนี้ผมกลับทางเก่านะครับเพราะว่าทางนี้มันเหมือน ทางตันแล้ว อันนี้ออกซิเจนหมดแล้วเหรอ เหมือนอาการจะแย่แล้วว่ะ เออการหอบหืดแล้ว <laughs> กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> กูอยู่ที่ไหนแล้ว คือผมว่าเขาไม่น่าจะให้ผมเนี่ยดับไฟทั้งตึกหรอกนะผมไม่คิดว่าอย่างนั้นครับแต่บังเอิญว่าเราไม่ใช่นักดับเพลิงครับชื่อเกมก็บอกอยู่นะ Gas is out แก๊สเกลี้ยงแล้ว เยี่ยม งั้นใส่ก่อน เอาไว้ใช้อีกอันหนึ่งเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินโอเค วิอาการตาลายแบบ ตาลายตาลายอย่างนี้ต้อง first aid ผมว่าออกซิเจนน่าจะใกล้หมด นี่ไงพอใช้ first aid ปุ๊บแล้วอาการเราดีขึ้นแล้ว โอเคฉีดดับก่อนด้วยดับเพลิงชั่วคราว เหมือนมันจะไม่ช่วยครับมันไม่ใช่ให้เราดับเพลิงมันให้เราหนีแหละ แต่ปัญหาคือกูออก ทางไหนไม่ได้แล้ว ทางมันตัน อันนี้เราไปแล้วนะมันเป็นทางตันงั้นกลับไปทางเก่าแล้วกัน exit เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยประตูนี้แหละ ประตูเท <laughs> โอ้ยกูกลับมาจุดเริ่มต้นเลยเหรอ โอ้เชิดข้างหน้ามีน้ำด้วยใช้เลยถ้างั้น เอ้ย ใช้แล้วเก็บแม่งเอ้ยวิ่งไปวิ่งมากูกลับมาทางเก่าได้ไงวะเนี่ย สวยจริงๆขนตรงนี้มีไหม First Aid ต้องเก็บครับบอกเลยอันนี้เอาไว้ฮิวตอนโดนไฟลวก แม่ไปไปมามากับทางเก่า โคตรสวยเลย ขนอันนี้ ไม่มี item โอเค งั้นไปทางที่เรามาแหละผมมันต้องมีทางครับ ทางนี้ถ้าผมจะไม่ผิดเราไปแล้วเจอทางตันนะ ส่วนไอ้ทางนี้ก็ ทางตันเหมือนกันนะครับไอ้นี่มันเป็นห้องตันแล้วอะ คือมันไปต่อไม่ได้อย่าบอกว่าให้ผมหากุญแจนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขวาแถวๆนี้ก่อนมันอาจจะมีกุญแจก็เป็นได้ แต่แบบไฟลุกแรงมากมันจะดับยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยกล่อง first aid เจ๋งเป้ง ดับก่อนตรงนี้เยี่ยมเจออีกหนึ่งกล่องไว้ครับ แล้วจะเก็บตรงไหนดี ช่องเต็มอันนี้หยุดใช้ก่อน ไฟฉาย กล่อง first aid มันเก็บไม่ได้แล้ว ต้องทิ้งเลยครับผมว่า ต้องทิ้งถัง ไปทั้งนั้น พอดี first aid สำคัญกว่า นะ จริงๆก็เท่ากันนั่นแหละสำคัญเท่ากันแต่ว่า first aid นี่มันไอ้นั่นไงครับ มันช่วยเราได้อ้าวหน้ากากหมด ต้องหาตัว filter filter ก็สำคัญ ชิปหายแล้ว คือไอ้ทางเนี้ยผมว่ามัน หอบหอบหอบใจเย็นพี่วิ่งใจเย็นเดี๋ยวมึงหอบตายแล้วก่อน คือไอ้ทางนี้ผมว่ามันน่าจะออกได้นะแต่แบบ มันรอก ทางมันรอกมันไม่ work มันไม่ work มันออกไปไม่ได้ ต่อให้กระแทกจนไหลหลุดมันก็ออกไปไม่ได้ มันอาจจะต้องมีรหัสครับไม่ก็กุญแจ ปัญหาคือ มันอยู่ตรงไหน โอ้ยเดี๋ยว งั้นกลับทางเก่าดีกว่าเฮ้ยอันนี้ก็หน้ากากอันนี้ทิ้งไปเลยแล้วกันทั้งนั้น ออกซิเจนอาจจะหมดใช้อยู่แล้วถอด ทิ้ง มันน่าจะมีฟิลเตอร์อยู่ในหน้ากากอันนี้นี่เอามาใช้ก่อน มีไหมมันจะแบบ <laughs> สุสาสุสาดไหม ยังมีอยู่ <laughs> ต่อชีวิตกูได้อีกหน่อยหนึ่ง ฟิลเตอร์ยังมีอยู่ในหน้ากากอันนี้ ผมว่า ต้องหากุญแจว่ะ ต้องหากุญแจ ถ้าไม่เจอนี่เราน่าจะออกไปไม่ได้คือไอ้ประตูแดงนั่นน่ะผมว่ามันน่าจะเป็นทางออกแต่ว่า ปันอ้าว แมสแก๊สหมดผมใช้ได้แค่5 วิหมดแล้ว เยี่ยมเป็นไร ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง กูกลับไปทางเก่าแล้วไปรอความช่วยเหลือดีกว่าไหม ออกไปไม่น่าจะไหวแล้ว ตายแน่ๆเลย มีน้ำอีกไหมตรงนี้ถ้ามีน้ำกูจะพุ่งตะลุยไฟไปเลยไปเอาเปล่าล้อเล่น ตาลายแล้วด้วย ใครจะเป็นลม โอ้ยหอบด้วยใจเย็น นี่แน่รดน้ำก่อนรดน้ำด้วยรดน้ำกูคือผักอย่าให้มันเหี่ยวอย่าให้มันเหี่ยวเฉา อาการตาลายใครจะเป็นลมเรียกหมอทีหมอบอกกูก็ช่วยมึงไม่ได้กูอยู่ข้างล่างมึงอยู่ในตึก อุ้ยอุ้ยอาการแบบโอ้ยอันนี้ปวดสาหัสสาหัส ใช้ก่อน โอ้ย first aid นี่เมื่อกี้มันตาลายมาแล้วครับคืออาการแบบกูจะไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยแย่ตรงนี้ก็แย่พอกันไฟแม่งลุกแรงมาก รดน้ำแล้วก็มันก็ยังแรงอยู่ โอ้ย เฮ้ยตรงนี้มีกระเป๋า โอ้ยของแม่งโล่งมาก ขอหน้ากากขอตัวฟิลเตอร์กันแก๊ส กันแก๊ส ขออันหนึ่งเร็วโอ้ยเจอน้ำมีไหมขนอีกอาจจะมีเอฟไม่แหละ สักหน่อยก็ไม่ได้ ทีนี้ผมอยู่ห้องไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นก็มีถังครับมีถัง ผมว่าเราลองดับเพลิง <laughs> ดับเพลิงมันทั้งตึกจะดีกว่าไหมเนี่ยผมว่าเผลอๆได้นะ เผลอๆเนี่ย กูเป็นหน่วยดับเพลิงชั่วคราว หน่วยดับเพลิงจำเป็น นี่แน่กูดับแม่งทั้งตึกนี่แหละมาไฟลุกอ่ะ กูจะหยุดกูได้กันเลยเก็บถังมาก่อนถังเก็บ พ่นออยแก๊สหมดไปเลยแล้วก็ใช้ใหม่อีก ประเดี๋ยว แผนสำรอง หมดอ้าวเรียบร้อย ไม่ทันขาดคำ โอ้ยรดน้ำก่อนรู้สึกเหมือน อาการตาลายมาแล้วเดินช้าด้วย อาการแบบกูจะไปแล้วนะ คือมันมีบางจุดแบบเนี่ยพอเราฉีดปุ๊บแล้วมันลุกขึ้นมาใหม่อีก บางจุดมันเหมือนฉีดแล้วมันไม่หายครับโอ้โหห้องนี้นรกเลย แสงพร่ามัว จะไปแล้วสินะกูเห็นสวรรค์อยู่ลำไรแล้ว วิ่งวิ่งแล้ว ให้ตายเถอะ ไม่มีหน้ากากฟิลเตอร์อีกเหรอ หน้ากากออกซิเจนโอ้โหมองไม่เห็นทางแล้ว เดินช้าแบบแปลกๆมึงกลายเป็นไก่ปิ้งแน่นอนเดินไปโอ้โหสาหัสแล้ว ตายตายเพราะร้อนเกินเนี่ยอยู่รอดได้0 ชั่วโมง24 นาที40เอ้ยเขาเหมือนจัดเวลาด้วยครับแสดงว่าเขาอาจจะ ยังไงผมก็ต้องตายหรือเปล่าวะเนี่ยคือเหมือนกับว่าให้เราเนี่ย ทำสกอร์ <laughs> ประมาณนั้นว่าอยู่รอดได้นานเท่าไหร่ เย็ดเปียด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอลองใหม่อีกสักตาหนึ่งครับ ลองดูดิว่า ตานี้เนี่ยเรา จะเป็นยังไงบ้างจะเหมือนเดิมหรือเปล่าไฟฉายกุญแจเหมือนเดิม เดินโน้ต จ้ะไปตรงนี้ก็มีกระเป๋านี่ว่ะ <laughs> โอ้โห คีย์การ์ด อีเวนนี่แน่ๆเลย โอ้ยมึงอยู่จุดเริ่มต้นเลยเหรอ แล้วกูจะรอดได้ยังไงเนี่ย โอ้โห นี่คือ item ลับใช่ไหมเนี่ยนี่คือคีย์การ์ดที่ทำให้เรารอดนะผมว่านะเป็นไปได้แน่ๆเลยแบบไอ้คีย์การ์ดประตูแดงนั่นแน่ๆเว้ยเลยแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าต้องให้หารหัสแต่ก็อย่างที่คิดนั่นแหละนะมันต้องให้หาอะไรเพื่อเปิดประตูนั้นแน่นอนนะครับ แม่งคีย์การ์ดมึงแอบตรงประตูเริ่มต้นเลยมางั้นคราวนี้กูจะรอดไปให้ดูไอ้ประตูเชี่ยนี่แน่เปิดสปรายไฟลุกเก็บ ดับเพลิงก่อนนักดับเพลิงชั่วคราว นักดับเพลิงจะเป็น ฉีดดับ เอ้ยดับยังไม่หมด เปิดประตูโอ้โห ยังเซอร์ไพรส์เหมือนเดิม เอ้ยแต่ผมรู้สึกว่า map มันเปลี่ยนนะ map มันเปลี่ยนนะคุณผู้ชม เพราะตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมเข้ามาผมจะเจอแบบเป็นประตูทางแยกซ้ายขวาแต่ว่าไอเนี่ยมันเป็นห้องนะครับเป็นห้องแบบ เล็กๆก็ไม่เล็กนะใหญ่อยู่ เนี่ย map มันเปลี่ยนด้วย สุดติ่งมีประตูแยกซ้ายขวาว่ะครับชิบหายแล้ว ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีแน่นอนเป็นไง มีห้องน้ำด้วยโอ้โห แป๊บแป๊บนี่ไงน้ำห้องน้ำต้องมีน้ำครับ แล้วก็เอ้ย ใช้น้ำได้อุ้ยตรงก๊อกนี่เราใช้น้ำได้เลย เจ๋งดีนี่พี่น้อง โอ้ยร้อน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 ออกก่อนออกก่อนไออยู่คอแขก และ item ที่ดีที่สุดก็คือหน้ากากครับ กล่อง first aid เยี่ยมในห้องน้ำ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีกว่านี้เอ้ยเฮ้ย อันนี้กุญแจห้องอะไรวะเนี่ย101ทำไมมันรู้สึก จะมีห้องเยอะกว่านี้อีกเหรอครับพี่ เจอน้ำโอ้โหเต็มแล้วแน่น โอ้โหยังเจออีก ตั้งไว้ก่อนแล้วกันไว้เผื่อกลับมาคือห้องมันเปลี่ยนเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมผมบอกเลย ห้องมันเปลี่ยนนะครับ คือตอนแรกผมว่าแมปมันจะซ้ำกัน ไม่นะมันเปลี่ยนมันสุ่มประมาณนั้นโอ้โห อ้าวน้ำแห้งใช้ก่อนทั้งนั้นตรงนี้ไฟแรงเกิน อยู่ไม่ได้ ร้อนเมื่อกี้ทางซ้ายเรามีกระเป๋านะครับแต่ว่าเราไม่เอาก่อนตรงนี้มีประตู ชีดแล้วเข้า รีบเลย เปิดประตูเปิดไม่ได้ต้องถือไฟฉายก่อนมืดมองไม่เห็น เปิดโอ้ย เฮ้ยเจอขวดน้ำตรงนั้นก็มีประตูครับต้องฉีดดับก่อนตรงนี้ มันไม่ได้มันไม่ได้เอ้ยมันมีขวดน้ำอยู่ใช้น้ำก่อนแล้วกันทั้งนั้น ใช้ก่อนแล้วก็ฉีด ดับตรงนี้เก็บมี2ขวด งั้นเก็บขวดเดียวก็พอเพราะทางขวาอันตรายเกิน โอ้ยเดี๋ยว ประตู เปิดโอ้ยเกือบออกมาไม่ได้ คือห้องมันแคบ แม่งร้อน ร้อนเกินอันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องนี้ไม่มีประตูไปต่อครับ กูมาผิดทางงั้นแหละ ต้องกลับทางเก่าอะครับ ไม่ได้ โอ้โหเฮ้ยหลบ เอาขวดอ้อมาเก็บ นี่แน่ยังไงมันก็ของสำคัญของ rare item โอเคกลับทางเก่าก็ได้ถ้างั้นเอ๊ยังไม่เจอหน้ากากเลยเนี่ยคือหน้ากากมันทำให้เราอยู่ได้นานขึ้นไงครับ หน้ากากเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวน้ำแห้งแล้ว ห้องนี้ <laughs> ไป มันต้องมีของแน่ๆเลยแต่แบบไม่เอาไม่ไป ไม่ยุ่ง ไม่มีขวดน้ำมันเราเก็บไปไม่ได้แล้ว คือน้ำเนี่ยเราใช้ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยใช้อาบน้ำเลยอะบอกเลย เพื่ออาบ แล้วก็ไปฝั่งนู้นเลยแล้วกันนะงั้น ฝั่งนี้แหละ โอ้ย ถึงจะไม่เจอหน้ากากแต่ก็ยังดีที่เจอ first aid เพราะถ้าเกิดอาการตาลายคล้ายจะเป็นลมก็ใช้ซะก่อน อันนี้มาอีกห้องนึงแล้ว ห้องทางซ้ายเหมือนมีของไหมไม่มีแฮะ ตอนนี้อยากเจอหน้ากากครับถ้าเจอหน้ากากเราบอกเลยว่าโอกาสรอด 70% เพิ่มขึ้น เฮ้ยเฮ้ยร้อน ร้อนร้อน มันลวกเล็บขบฉันเฮ้ย ประตูไอ้นี่ครับทางลงทางออกฉุกเฉิน <laughs> กูเจอแล้ว คีย์การ์ดลูดปลืด เอ๊ you survival and so out คุณออกมาได้ จริงๆเกมแม่งจบไวนะตามเมื่อกี้ <laughs> จริงๆผมรอดแล้วแหละแต่กูลืมคีย์การ์ด คือคีย์การ์ดมันอยู่ตรงนี้ครับ บ้าบอเถอะ อ้าว ครั้งนี้ไม่มีเว้ยเฮ้ย อ๋อผมว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันน่าจะสุ่ม drop คีย์การ์ดแน่ๆเลยว่ะครับ ก็คือมันให้เราค้นหาของในพื้นที่อะนะ เพื่อหาคีย์การ์ดแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมดันโชคดีครับที่เจอคีย์การ์ด คือค้นปุ๊บเจอปั๊บเลยไงต่อพอมาครั้งนี้เนี่ยไม่มีอีกแล้ว อุ้ย ไม่มีกุญแจด้วยแล้วกูจะออกยังไงล่ะเนี่ยอ้าว มันเปิดเลยนี่ว่าอ๋อผมว่ารูปแบบเกมเนี่ยมันจะสุ่มนะครับมันจะสุ่มให้เราเล่นก็คือจะได้มีความหลากหลายหน่อยนะ เดี๋ยวขอออกไปดู map หน่อยละกันนะครับดู map อีกทีหนึ่งว่า map มันเปลี่ยนอีกหรือเปล่าครับโอ้ยแม่งตกใจ ว่า map มันเปลี่ยนอีกหรือเปล่า ไปดูหน่อยซิ น่าจะเปลี่ยนอีกแหละผมว่า เนี่ยอย่างตรงเนี้ยคือประตูมันก็เปลี่ยนนะจากที่มีแค่บานเดียวก็เป็น อ้าวต้องพังวิ่งชน นี่ไง map มันเปลี่ยนไงครับจริงด้วย โอเค แล้วคีย์การ์ดเหรอตรงนั้นก็มีฟิลเตอร์ กูไม่หาแล้วเล่นรอบเดียวพอมีหน้ากากด้วย <laughs> นะครับก็โอเคผมก็สลับเกม FireSurvival เนี่ย part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็คงจะไม่มีต่อแหละนะ